คุณแม่ขอความรู้เรื่องสำลักหน่อยค่ะ เพราะว่ารู้สึกกังวลเนื่องจากว่าน้องยังเล็ก อันดับหนึ่งนะคะ เราก็มาดูกันก่อนค่ะว่าอาการสำลักเนี่ยคืออะไร อาการสำลักเนี่ยก็คือมีอาการหายใจลำบากหลังดูดนมค่ะ หายใจลำบากก็คือหายใจมีเสียงคืดคาด เด็กดูเหนื่อยหรือว่าหน้าแดงหน้าเขียวอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณแม่พอจะช่วยทำได้ทันทีนะคะ ก็คือจับตั้งหัวสูงค่ะ อาจจะลูบหลัง แล้วก็ไม่ฝืนป้อนนมต่อนะคะ แล้วก็ดูจนกว่าจะหายใจกลับมาปกติค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเป็นนานอันนี้ต้องไปหาหมอนะคะ ส่วนสาเหตุเนี่ยก็เป็นจากอันที่1ค่ะ เป็นเรื่องเทคนิคการให้นมค่ะ ก็คือจุกในการให้นมอาจจะใหญ่ไป มันไหลเร็วไป หรือว่าเป็นที่ท่าการให้นมค่ะ เช่น ให้นมในท่านอนราบ หรือว่าวางเด็กนอนให้นมเนี่ย แต่ว่าเอาผ้ามารองขวดแบบไม่ได้อุ้มนั่งให้นมแบบปกติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของการสำลักได้ หรือว่าในคุณแม่ที่เข้าเต้าแล้วนมมันพุ่งมาก อันนี้ก็อาจจะต้องปรับเทคนิคท่าเข้าเต้าค่ะ เป็นการเข้าเต้าหัวสูง อันนี้ก็พอจะช่วยได้เหมือนกันค่ะ อันที่2เนี่ยสาเหตุอาจจะเป็นจากที่ตัวเด็กเองค่ะ ก็คือมีเด็กบางคนเนี่ยหูรูดกระเพาะไม่แข็งแรง มีอาการนมไหลย้อนค่ะ หรือว่ากล้ามเนื้อการดูดกลืนหายใจมันไม่สัมพันธ์กัน อันนี้อาการของเด็กแต่ละคนนะคะก็จะไม่เท่ากัน ถ้าอาการเป็นเล็กน้อยก็อย่างที่บอกค่ะ ป้อนนมด้วยเทคนิคให้ป้อนนมช้าๆ ป้อนนมหัวสูง มันจะดีขึ้น แต่ถ้าลูกเราเป็นมากค่ะ ก็คือสำลักเยอะ หน้าเขียวเป็นบ่อย อันนี้ก็คือไม่ต้องทิ้งไว้นะคะ พาไปหาหมอดีกว่า มาตรวจหาสาเหตุกันดีกว่าค่ะ